เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงมีสถานที่อย่างพิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่ ที่เราเข้าไปเดินดูงานศิลปะกันได้ทั้งวัน ใครจะไปคิดว่าไอเดียทั้งหมดนี้มีรากฐานมาจากความคิดของนักปรัชญาคนหนึ่งเมื่อ สองร้อย กว่าปีก่อน เรื่องราวนี้จะพาเราย้อนกลับไปหาคำตอบที่น่าทึ่งจากชายที่ชื่อ Immanuel Kant โอเค มาเริ่มกันที่คำถามนี้ก่อนเลย เคยรู้สึกไหมครับ เวลาเรามองภาพวาดบางภาพแล้วรู้สึกว่า โห สวยว่ะ โดยที่แบบไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมารองรับเลย ไอแนวคิดที่ว่าศิลปะเพื่อศิลปะเนี่ย มันดูเป็นเรื่องธรรมดามากในยุคเราใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันมาจากไหนกันแน่ เราถึงกับสร้างตึกใหญ่ ๆ อย่างโมมาหรือเทสโมเดิร์นขึ้นมาเพื่อให้เราได้เข้าไปเสพงานศิลปะกันแบบเพียวๆเลย แต่เชื่อหรือเปล่าครับว่าถ้าย้อนเวลากลับไปสัก สามร้อย ปี คนสมัยนั้นเห็นเราทำแบบนี้คงเกาหัวแกรกๆเลยแหละครับ เพราะศิลปะสำหรับเขามันไม่ได้ถูกมองแบบนี้เลยแม้แต่น้อย ลองดูไทม์ไลน์นี่สิครับ จะเห็นภาพชัดเลย คือบทบาทของศิลปะมันเปลี่ยนตลอดเวลาจริง ๆ นะครับ จากสมัยกรีกโบราณที่แบบเป็นเครื่องมือโชว์พาวของเมือง มายุคกลางก็กลายเป็นสื่อของศาสนา หรือยุคทองของดัตช์ก็เป็นของโชว์ความรวยของเศรษฐี จนกระทั่งมาถึงยุคใหม่นี่แหละที่จู่ๆศิลปะก็กลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวของมันเอง โอ้โห นี่มันเป็นการปฏิวัติความคิดชัดๆเลย แล้วใครล่ะ คือคนจุดประกายการปฏิวัติครั้งนี้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นักปรัชญาชาวเยอรมันคนนี้เลย Immanuel Kant เขาคือคนสำคัญที่เปลี่ยนวิธีที่เรามองศิลปะไปตลอดกาล โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องศิลปะเนี่ยนะ เราต้องเข้าใจภารกิจหลักของคานก่อน คือเขาพยายามจะตอบคำถามที่แบบโคตรจะพื้นฐานเลยว่า เฮ้ย เรารู้สิ่งต่างๆ รอบตัวเราได้ยังไงกันแน่ ซึ่งคำตอบของเขาในเรื่องนี้นี่แหละครับ ที่จะกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะมาไขปริศนาเรื่องความงามทีหลัง คือต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคของคานท์เนี่ย นักปรัชญากำลังตีกันสุนตลบเลย ระหว่างสองค่ายใหญ่ ๆ ค่ายแรกคือทีมเหตุผลนิยม พวกนี้บอกว่าความรู้แท้ๆเนี่ยมันต้องมาจากในหัวเราล้วนๆเลย ไม่ต้องไปพึ่งประสาทสัมผัสอะไรทั้งนั้น ส่วนอีกค่ายก็คือทีมประสบการณ์นิยม ที่บอกว่าไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องเริ่มจากการเห็น การได้ยิน การสัมผัสสิ ความรู้มันมาจากข้างนอก แล้วคานก็เดินเท่ๆเข้ามากลางวงเลยครับ แล้วบอกว่า พอพอพอทุกคนใจเย็นๆเขาเสนอทางออกที่แบบพลิกเกมไปเลย คือเขาบอกว่าเราเลือกข้างไม่ได้ ความรู้ที่สมบูรณ์มันเหมือนการทำอาหารนะครับ เราต้องมีทั้งวัตถุดิบจากโลกข้างนอก แล้วก็สูตรอาหารที่อยู่ในหัวเราสองอย่างนี้ต้องทำงานด้วยกันถึงจะได้อาหารจานเด็ดออกมา ไอ้ส่วนประกอบแรกหรือวัตถุดิบที่ว่าเนี่ยคานเขาเรียกเท่ๆว่าผัสสะหรือ intuition พูดง่ายๆ มันก็คือข้อมูลดิบทั้งหมดที่ไหลเข้ามาหาเราผ่านตา หู จมูก ลิ้น กาย สีที่เห็น เสียงที่ได้ยิน ทั้งหมดนั่นแหละครับ แต่แค่ข้อมูลดิบๆ มันก็เหมือนของที่วางกองกองกันอยู่ มันยังไม่มีความหมาย เราเลยต้องมีสูตร หรือโปรแกรมในหัวเรา ที่คานเลียเรียกว่ามโนทัศน์ หรือ concept มาช่วยจัดระเบียบข้อมูลพวกนั้น เช่น โปรแกรมที่บอกว่า ไอ้ก้อนๆสี่ขา มีพนักพิงเนี่ย มันคือเก้าอี้นะ พอข้อมูลกับโปรแกรมเจอกันปุ๊บ มันถึงจะกลายเป็นความรู้ที่เราเข้าใจได้ และนี่ก็คือประโยคเด็ดของคานเลยครับ ที่สรุปทุกอย่างไว้หมดจด ความคิดที่ปราศจากเนื้อหาก็คือความว่างเปล่า ผัสสะที่ปราศจากมโนทัศน์ก็คือความมืดบอด โห คมกริบเลย พูดง่ายๆ ก็คือโปรแกรมที่ไม่มีไฟล์ข้อมูลก็ไร้ค่า ส่วนไฟล์ข้อมูลที่ไม่มีโปรแกรมมาเปิดมันก็ไร้ประโยชน์ ต้องมีทั้งคู่ครับ ขาดกันไม่ได้เลย ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วอะไรที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเนี่ย มันเป็นจริงสำหรับทุกคนบนโลก คานบอกว่า เพราะเราทุกคนมีโปรแกรมพื้นฐานที่ติดตั้งมากับสมองตั้งแต่เกิดเหมือนกัน เขาเรียกมันว่ามโนทัศน์บริสุทธิ์ครับ อย่างเช่นความคิดเรื่องเหตุและผลเนี่ย หรือหลักคณิตศาสตร์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสากลสำหรับมนุษย์ทุกคน มันเลยเป็นตัวรับประกันว่าความรู้ที่เรามีต่อโลกภายนอกเนี่ย มันตรงกัน เอาละพอเราเข้าใจแล้วว่าคานอธิบายความรู้ที่เป็นข้อเท็จจริง พวกวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ว่ามันทำงานยังไง ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่มันยากขึ้นไปอีก step หนึ่ง แล้วเรื่องของความสวยล่ะ ไอ้ความรู้สึกสวยเนี่ย เราจะใช้ตรรกะแบบเดียวกันมาอธิบายมันได้ไหมเนี่ย ตรงนี้แหละครับคือความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากๆของการตัดสินความงาม คือด้านหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวสุดๆเลยนะ ก็ฉันชอบของฉันแบบนี้ใครจะทำไม ใช่ไหมล่ะครับ แต่อีกด้านหนึ่งพอเป็นเรื่องงานศิลปะระดับ masterpiece อย่างโมนาลิซาเรากลับเถียงกันเป็นวรรคเป็นเวรเลยนะ ราวกับว่ามันมีความจริงสากลบางอย่างซ่อนอยู่ ว่าทุกคนควรจะมองว่ามันสวยเหมือนกัน เอ๊ะ มันยังไงกันแน่ นี่คือปัญหาใหญ่เลยครับ ในเมื่อโปรแกรมพื้นฐาน หรือมโนทัศน์บริสุทธิ์ที่ใช้กับวิทยาศาสตร์ มันใช้กับเรื่องความสวยความงามไม่ได้ แล้วมันมีอะไรล่ะ ที่ทำให้ความรู้สึกสวย ซึ่งมันโคตรจะส่วนตัวของเราเนี่ย มันสามารถเชื่อมโยงถึงคนอื่นได้ จนรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นสากลขึ้นมาได้ และในส่วนนี้แหละครับ เราจะได้เห็นคำตอบที่แบบโอ้โห ชาญฉลาดสุดๆ ของคาน เขาได้ไปค้นพบตรรกะที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความรู้สึกที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่า ความงามนี่เอง คานเสนอไอเดียที่ล้ำมากในยุคนั้น เขาเรียกว่าความยินดีที่วางเฉย ฟังดูยากเนอะแต่ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราเห็นวิวพระอาทิตย์ตกสวยๆ ความรู้สึกว้าวที่มันเกิดขึ้นมาตอนนั้น มันเป็นความรู้สึกพอใจที่บริสุทธิ์มากเลยนะ คือเราไม่ได้อยากจะกินพระอาทิตย์หรือเอามันไปทำประโยชน์อะไรต่อ เราแค่ชื่นชมมันในฐานะที่มันสวยแค่นั้นเลย นั่นแหละครับ ความยินดีที่วางเฉย เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก คานบอกว่าความรู้สึกสวยแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับความรู้สึกอร่อย ตอนเรากินเค้กช็อกโกแลต และมันก็ไม่เหมือนกับความรู้สึกดี ตอนเราเจอเก้าอี้ที่นุ่มนั่งสบาย เพราะสองอย่างหลังเนี่ยมันมีผลประโยชน์แฝงอยู่ คือความอร่อย ความสบาย แต่ความงามที่แท้จริงในแบบของคานเนี่ยมันต้องอยู่เหนือผลประโยชน์ส่วนตัวพวกนี้ทั้งหมด และเมื่อเราสามารถมองความงามผ่านเลนส์ที่ไม่ลำเอียง หรือวางเฉยแบบนี้ได้แล้วนี่เอง มันก็เลยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ ที่เราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่า เราชื่นชมศิลปะเพื่อตัวของศิลปะเอง โดยที่ไม่ต้องไปแคร์เลยว่ามันจะเอาไปใช้ทำอะไรได้ หรือใครจะชอบไม่ชอบยังไง ทีนี้คำถามคือ แล้วทำไมความรู้สึกส่วนตัวนี้มันถึงกลายเป็นเรื่องสากลได้ล่ะ คานเชื่อว่ามันเป็นเพราะลึกๆ แล้วเนี่ยมนุษย์เราทุกคนมีระบบปฏิบัติการทางจิตใจเวอร์ชั่นเดียวกันติดตั้งมา เขาเรียกมันว่า sensus communis หรือแปลเป็นไทยว่าสามัญสำนึกร่วม มันคือความเชื่อที่ว่าโครงสร้างสมองของเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้ประมวลผลความงามในลักษณะที่คล้ายๆกัน ทำให้เราสามารถจูนความรู้สึกสวยงามให้ตรงกันได้ โดยต้องใช้เหตุผลมาบังคับ เอาล่ะ เราเดินทางผ่านทฤษฎีที่อาจจะดูซับซ้อนกันมาพอสมควรแล้วนะ ตอนนี้แหละครับ ถึงเวลาที่เราจะนำจิ๊กซอว์ทั้งหมดมาต่อกัน เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ว่าไอแนวคิดของคานเนี่ยมันไปเปลี่ยนโฉมหน้าโลกศิลปะทั้งใบไปตลอดกาลได้ยังไง ลองดูเส้นทางนี้สิครับ มันเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันเป็นทอดๆเลยนะ เริ่มจากจุดที่ หนึ่ง คานให้กำเนิดทฤษฎีที่บอกว่าความงามมีคุณค่าในตัวเอง จุดที่ สอง ไอเดียนี้มันก็เลยกลายเป็นกระแสศิลปะเพื่อศิลปะ ที่ศิลปินเริ่มสร้างงานเพื่อความงามล้วนๆ ไม่ใช่เพื่อรับใช้ใคร และสุดท้ายโดมิโนตัวสุดท้ายก็ล้มลง กลายเป็นการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างพิพิธภัณฑ์ศิลปะขึ้นมา เพื่อรองรับแนวคิดนี้โดยเฉพาะเลย แล้วอิทธิพลของคานนี่มันแผ่ขยายไปไกลกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ คือมันไม่ใช่แค่ในวงการปรัชญา แต่มันยังเป็นการวางรากฐานให้กับวงการประวัติศาสตร์ศิลป์ การวิจารณ์ศิลปะในยุคต่อๆมาทั้งหมดเลย และที่สำคัญที่สุดคือ มันได้ปลดปล่อยศิลปินจากการต้องรับใช้ศาสนาหรืออำนาจรัฐ ให้หันมาสำรวจความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัดของตัวศิลปะเอง นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ตารางนี้คือสรุปแก่นความคิดทั้งหมดของคานที่เราคุยกันมาได้แบบชัดเจนมาก จะเห็นว่าเขาได้สร้างระบบขึ้นมา สอง ระบบที่ทำงานคู่กันไป ระบบแรกสำหรับความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่รับประกันความถูกต้องโดยมโนทัศน์บริสุทธิ์ที่เรามีมาแต่เกิด และอีกระบบหนึ่งสำหรับความงาม ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวมากๆ แต่ก็สามารถเป็นสากลได้ผ่านความยินดีที่วางเฉย และสามัญสำนึกร่วมของเราทุกคนนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามที่น่าสนใจมากๆเอาไว้ ถ้าสิ่งที่คานพูดมันเป็นเรื่องจริงนะ ว่าแก่นแท้ของความงามเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ตัวภาพวาดหรือรูปปั้น แต่อยู่ในโครงสร้างทางจิตใจที่เราทุกคนมีร่วมกัน แล้วมันจะมีความหมายยังไงต่อคุณค่า และทิศทางของศิลปะในโลกอนาคต นั่นคือสิ่งที่พวกเราคงต้องขบคิดกันต่อไปครับ